หลังจากรื้อหม้ออบลมร้อนดูส่วนประกอบต่างๆ เห็นการทำงานคร่าวๆแล้วครับ เรามาดูกลไกที่ใช้ควบคุมอุณหภูมิของหม้อกัน เจ้านี่เรียกว่า thermostat แบบ bimetal เวลาใช้งานมันจะมีสายไฟต่อมาตรงนี้ โดยเส้นล่างจะต่อไปเชื่อมที่หน้า contact ตรงนี้ ส่วนเส้นบนก็จะไล่มาผ่านกลไกสปริงและจบที่หน้า contact ตรงนี้ โดยที่ด้านล่างเนี่ยจะมีโลหะ bimetal ที่จะงอเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น และทำให้แท่งโลหะเนี่ยครับดันแท่งสีชมพูขึ้นไปทำให้หน้า contact ที่สายไฟมาต่อกันนะครับเปิดขึ้นและเป็นการตัดการทำงานของลวดความร้อน เพื่อไม่ให้อุณหภูมิสูงไปกว่าจุดที่เรากำหนดไว้ครับ ซึ่งเวลาเราปรับอุณหภูมิเนี่ยมันจะมาเชื่อมต่อกับแกนนี้ แล้วก็หมุนแท่งนี้ครับทำให้แท่งสีชมพูตรงนี้ครับเลื่อนลงมาปรับระดับของสปริงทำให้โลหะ bimetal เนี่ยต้องงอมากขึ้นหรือว่างอน้อยลง เพื่อที่จะทำให้หน้า contact เปิดแล้วไปตัดไฟในระบบทำความร้อน และด้วยกลไกแบบนี้เองที่ทำให้เราสามารถควบคุมอุณหภูมิของเตาอบหม้อสุกี้ เตาไฟฟ้า หรือว่าเตารีดได้